อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ เครื่องใหม่มากครับผม เพราะว่าผมเพิ่งแกะจากกล่องเมื่อวานนะครับ ประกันเพิ่งเริ่มเดินเมื่อวานนะครับ ตัวนี้นะ สภาพใหม่เลย อ่า นี่นะครับ เครื่องศูนย์ไทยแท้นะครับ แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่ เฟซได้ดีทุกอย่างปกติหมดนะครับ นี่นะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะซ่อมนะครับ เครื่องผมเพิ่งแกะจากซีลเมื่อวานประกันเริ่มเดินเมื่อวานนะครับผม คือสภาพมือหนึ่งยังไม่เคยใช้งานเลยครับ นี่ ซีลข้างหน้ายังไม่ได้แกะเลยนะครับ ดูได้เลยครับ คือถ้าแกะแล้วมันจะมีฟองอากาศนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ ก็ใครสนใจผมขายให้ราคามือสองนะครับ ขายให้ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ สภาพใหม่นะครับ ตัวนี้ ดูเลนส์กล้อง สวยครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับ iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ กิกนะครับ ใช้ได้ทุกซิมนะครับ รีเซ็ทได้ตลอดนะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย เป็นเครื่องเปล่านะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สภาพดีมากครับผม ซีลยังอยู่นะครับ ก็อย่ามาดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ อุปกรณ์แท้นะครับ เพราะว่า ให้ดูนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ เครื่องผลิตวันที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด สองห้าหกสี่ ก็คือเมื่อประมาณกลางๆเดือนที่แล้วนะครับ เป็นเครื่องล็อตใหม่นะครับผม ไม่ใช่เครื่องค้างสต็อกนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ปีผลิตนะครับ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด สองห้าหกสี่ นะครับ ผลิตประมาณกลางเดือนที่แล้วนะครับ วันนี้เพิ่งวันที่หนึ่งที่สองเองครับ เครื่องใหม่แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ การันตีให้นะครับ ประกันเต็มปีนะครับ ตอนนี้ถ้าซื้อตอนนี้นะครับ ยังสามารถซื้อ Apple Care ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องยังเดินไม่ถึงเจ็ดวันนะครับ สามารถซื้อ Apple Care ได้นะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ iPhone สิบเอ็ด สีขาว หกสิบสี่ กิก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ สภาพสวยไม่มีตำหนิเลยครับ ประกันเต็มปีครับ เครื่องมือหนึ่งครับ มันเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ แต่ผมแกะ แกะจากกล่องเมื่อวานนี้ครับ คือต้องแกะ แกะมานะครับผม ก็สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ มีตัวเดียวนะครับ เหลือตัวเดียวแล้ว ขอบคุณมากนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ กิก หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขอบคุณมากครับ